ไปกันต่อพี่น้อง เบิ่งเนี่ยกับบรรยากาศของการเดินทาง มื้อนี้ผมอยู่อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีครับ นี่ป่ายางพารา ป่าสวนทุเรียนก็มีเด้อ เจ้าของบ้านที่ผมมาขนของมาให้เพิ่นเนี่ย เพิ่นปลูกสวนทุเรียน บ้านสวนเพิ่นบรรยากาศดีดีเนี่ย นี่ครับ เบิ่งครับ คลิปยาวๆ เลยครับพี่น้อง ในคลิปเบิ่งยาวเลยนะเนี่ย การเดินทางเบิ่ง มื้อเช้านี้อยู่กรุงเทพฯ เห็นบรรยากาศ เห็นตึก มามื้อแหละ ตอนบ่ายมาอยู่พี้ละ อยู่ในป่ายางพาราอยู่นะ นี่ครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยนะ ค่อยยอดไปลุ่ม ซ้าย บ้านสวน บ้านสวนทางมัน โอ้ยนะ อื้อหือ อื้อหือ บรรยากาศ อื้อหือ หลุมหลุมหลบก่อน อื้อหือ นี่ครับ บรรยากาศของการเดินทางนะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจผมเลยนะ นี่ ผมพามาเที่ยวบรรยากาศชมสวนป่ายางเพิ่น อยู่อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี โอ้ย นี่ครับ บรรยากาศดีดี เห็นบ่ครับ คลิปยาวๆ ให้ท่านได้เบิ่งเลยเนี่ย ค่อยๆ ยอดไปลุ่ม ด้านหน้าก็จะเป็นสวนปาล์มเขาเจ้า อันนี้เป็นสวนยางพารา ค่อยๆ ไป ค่อยยอดไป เห็นบ่ครับ มาทำงานนี่นะ เห็นไหม พาทุกท่านได้เที่ยวชมบรรยากาศ มื้อเช้านี้ก็อยู่ไอ้กรุงเทพฯ เห็นบ่ เห็นตึก เห็นรถราบ้านช่อง วันนี้มันบรรยากาศป่ายางพาราเลย ข้างหน้าจะเป็นสวนปาล์ม สวนทุเรียนก็มี คลิปยาวๆ ครับพี่น้อง ให้ท่านได้เบิ่ง เห็นบ่ เบิ่งให้จบแล้วครับเนี่ย พาเที่ยว พาท่องเที่ยวเลาะชม ชึบ ชึบ เห็นบ่ ด้านขวามือมีที่สวนยาปาล์ม ต้นปาล์ม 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 ปึ๊บ เห็นบ่ บรรยากาศดีมาก โอ้ หมากปาล์มกำลังออกหมาก นี่เห็นครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาเบิ่งก็กดหัวใจ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ทุมรับจ้าง เรื่องรถรับจ้าง ปรึกษาทุมรับจ้าง ขอบคุณครับ จวด